มันเดินบ่นี่
อีกบักหลายเดือน
อ๋อ Happy Birthday
15 เมษา
ป้าคือหลวงหนาครับแขก
หลายเดือนเนี่ย
ต้องติดเลยหลากรถแล้วได้นี่
พี่นันอยู่บ่ฮอดบ่รู้จังใด
แล้วเพิ่นกดดันผมแล้ว
ป้ามันคือ
เอายังไง
ขาครับแขก
15 เมษา
ไปตั้งแต่เมษาปี
อันนี้
ถือดีๆด้วยแล้วก็ให้
ว่ากำลังปีใหม่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่
หัวแต่ปีใหม่ หัวแต่ Happy New Year ไป
เออ
มา Happy
ขอบคุณน้องมานะนะครับกำลังใจจากน้องมานะ
โดดไปสงกรานต์ได้คน
คือกัน นานหน่อยๆคือกัน
ว่าต้องเอาไปแนบหนาพี่อาจูตอนนี้
คุณไปขายยังสัว
แนบหนาพี่อาจูตอนนี้
เขาเมาหรือเปล่าคิมมี่ถามเขาดูลูก
เพิ่นถามอหย่างน้อนั่นเนาะว่าเพิ่นขายอหย่างน้อนั่น
อะไร
อหย่างเกาะ
โอ้ฝักบัวขนมฝักบัว
อ๋อขนมฝักบัว
เอาหาเงินก่อนนะ
โอ้แล้วเนาะ
เดี๋ยวให้อีโมมาเป็นแดนเซอร์ให้
สมีละ
เอาก็เอาซ้ำนี่
เอาตะโอติ
เอาไปเบิ่งคลิปเอากระเบิ่งไว้อีพี่ต่อไปตอน
จะบาท
อ๋อเขาอีพี่ต่อไป
เอาขี้สูงกันนี่เลยวะ
เอาสมีละได้ดีกับตาตัวตาดุนแล้ว
เศร้าบาทบ่ครับ
หาเงินมาเสียแล้วเนี่ย
อุ้ยลูกกระติกมา
เออกระเป๋าเงินผมมีใส่ปะมีกระเป๋าเงินอยู่ในลัง
ไปเดี๋ยวสิไปหาลำดวนก่อน
เอาถือไปน้ำนี่ ไปเล่นไปหากระเป๋า
เอาด้วยว่าเขาจะเก็บลังก่อนหรอ
ห่อนบ่นี่พ่อ
โอ้ย
เนี่ยวังหันนี่ก็มาเนี่ย
เอาเร็วๆพอหาเงินก็ได้นี่เขาไปเอาเงินมาซื้ออยู่
จ้าจ้าในรถก็มีเด้ในรถก็มีจ้ายังหลาย
จ้า
จังว่าโอ้ยเอาไปให้ลูกให้หลานก่อนหาเพิ่นอยากกินน้ำตางนะหาหิว
โอ้ยเอามาถือมากกว่ามีเงินในกระเป๋าเงินเลื่อมอยู่ใส่บนนั่น
ไปใส่ต่อลูก
มื้อเอื้อนไปอันอุบลครับอำเภออหย่างนอ
โอ้ยงานหลายเนาะ
ครับ
พ่อกระเบิงเต้นแต่ YouTube เท่านั้นละ
งานมีสูมือได้พอ
โอ้ยสาธุให้เจริญเจริญลูก
สาธุ
อันขึ้นฮอดอุ้ย
โอ้โอ้
ขึ้นฮอดอีนั่งลาอยู่ดอกอุ้งอิงเลย
มีแต่คนคิดฮอดน้องนะครับ
เออเพิ่นเมื่อละบ่
อันน้องเมื่อล่ะครับ
อืม
หาลังเทือน้อง
พักผ่อน
น้องมีงานนอกมีงานนั่นไปยังมาสอนน้ำสตูน้ำหยังทายรายการทายหยังสินะครับน้องก็ต้องกลับไว้แน่จักหน่อย
คนเฮาตอนนี้ก็มันคืนเฮาก็รีบตักลูกทราบบ่ท่านเฒ่าคือพ่อนี่หมดน้ำยาแล้วล่ะ
แม่น <laughs>
หาหนักหาขนมกินนี่เห็นบ่กรอบใหม่ๆสิมสินิ่มจับมันลูกจับ
ครับผม
เห็นแล้วใหม่ๆนะ
อืมถุงละจักบาทก็พอ20 บาท
20 บาทจ้ะ
ผมเอาซองถุง
กรอบนอกนุ่มใน
ก็ได้พอนึงพอผมเอาซองถุง
จ้าจ้าอยู่ในรถก็มีพอเอามาหลายอยู่มื้อนี้
อืม
มี30ห่อท่านละลูก
โอ้
ย่านบ่คู่กัน
อืม
อันยายเพิ่นเอาไปขายกลางคืนอุ้ยไปบ่ได้ดอกเขาเผาคุ้ยวะ
ขายยังครับ
ขนมฝักบัวโบราณจ้ะ
โอ้ย
แซ่บแซ่บ
ผมพนาท่านสมัยแล้วผมกินหมูโบราณผม
บ่แมนบ่แมนยามกลางเว้นเจ้าสิหิวได้ขี่รถนั่น
มาเด้อครับ
มาหนุนแน่จ้า
นั่นเดี๋ยกินยังนั่นยำยั่วๆอยู่โอ้ยเงิน
ครับขนมจ้า ติดรถติดเรือ
ให้พ่อรอแป๊บนึง เอาขนมบอ
อ้าวขนมเด้อครับ เด้อลูกหลานติดรถติดเรือจ้า แล้วแม่ไม้กับมาเนี่ย
<laughs>
20 บาทจ้ะ เขาขายกลางคืนพอขายยังมือเช้า
ห่อนๆเลยจ้า
ห่อน
<laughs> โอ้ยผู้หากระเป๋าเงิน พ่อย่างไปดีกว่ากันเลยครับ
ครับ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 เดี๋ยว
ผมถ่ายอยู่นี่แล้วเด้อครับ
จ้าจ้า
วันนอนเอ้ย
<laughs>
ก็พอจะมีมันหรอเพราะมันหงอกเล่นหมาอยู่
อย่างเลยตุ๊กตาอย่างอ่ะ
มันเริ่มจะมีมันในพยาการใจฟังพอดีละผู้เฒ่าก็ฟัง
อ๋อเพิ่นถ่ายอยู่เอามา
ฮะเอา
โอ้ย
เกือบมันย่างไปอัน ไทยทางอื่นตัวนี้ เอาบ่แมน
เอานี่มากก็ได้
บ่แล้วเนาะขอ20 บาทเดี๋ยวมา50จังเลย
โอ้ย20 บาทมันมีสองถุงเออมันมีสองอันนึง ขอเงินน้อง ขอเงินน้องซื้อขนม นั่นคือ นี่เด้
ไปสตาร์ทรถถ่ายไป
เกี่ยวไม่ได้กินเขาวจน นี่พ่อ
เออเออเอาเลยลูก
หยิบได้ป่ะครับ อันไหนห่อนๆอันนี้บ่
ห่อนคือกันหมด
คืออันบ่
ในรถกันยังห่อนอยู่บ่ทันเอามา
ได้บอกพ่อ ได้บอกว่าได้บอก
โอ้ยพอโบราณจ้ะ ฟังแต่ว่าขนมโบราณเป็นหยังเนาะ
แต่ว่าได้กินช่
ไปสตาร์ทรถถ่ายเพราะว่ารถมันเบียร์ใส่มา ใช้คือว่าตาหลุด
นี่มันบริรุษมันถลอก
ำ
หนาแปลกเลยคือจังมันเมียกมันตึงติดตาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยล่ะ
ตาเปลี่ยน อืม
ตึงหนังตา
ไปจังไหนบัด
ไอ้เนี่ยไปเบิดที่นี่อยู่ใส่ดอก
แค่แน่
เปลี่ยนยี่ห้อเก่า
บอติดเอาแต่หางมันดอกก็หน่อยๆก็ติด มันแผลก้าวติดตาสองสันซื้อๆมันบ่ได้แผล ก้าวติดตาก้าวติดตาเออว่าตีมาจากไหนดอก
ติดเทนนั่นบ่
เออก้าวติดเทียนเออ
อ๋อกาวติดเทน
ลองเพลงไหนให้เก่า
ลองเพลงไหนแล้วน้องเป็นกีตาร์
โอ้โอ้
เอาก็บอก แต่ว่ามือมันบวมแห้งแล้วมันแต่งหน้าบ่ได้เลย
มันบวม
ลองพื้นถึกหน้าแล้วก็เซ็ตออกมันถลอก มันเป็นแบบว่า ใช่ป่ะ คล้ายๆเริ่มไหมแต่มันบ่แม่นเริ่มเด้
ไปไกลก็นะครับ
มันเป็นแบบว่าพุดๆขึ้นมาแล้วมันใสๆแล้วก็สิออกน้องเลยไหม
ขึ้นหน้าปั๊ม
ก็เลยบ่ได้ก็เลยกินยาไอ้วัดทวง มันบอกว่าให้ไปกินยาแก้แพ้ไว้ก็เลยกินยาแก้แพ้2 เม็ดแก้อักเสบ2 เม็ดเอ้ยแก้อักเสบเม็ดนึงแล้วก็ยาพารา2 เม็ด รับ
ตัว
บ่ได้ขึ้นหอคอนเสิร์ตเจ้าของแหม
คือเฮามื้อ4 ทุ่มมื้อนั่นล่ะ
นี่คันกินยาแก้แพ้เป็นจังซี่ล่ะ
ก็บ่ได้คือยาแก้
บ่ประเด็นคือกัน2 เม็ดแม่ยามันบ่หายาบ่ค่อย
เป่าแซกคือบอสผมเป่าแซก
แต่ว่าคนตีกันดูก็เลยมาทำคอนเสิร์ต
เอาติ
เล่นคีย์บอร์ด
กลางคอนเสิร์ต
คนตีกันซอยเนาะ
คนตีกันใช่สิ
มาถือมือได้คนตีกันมันคือคนตีกันนะวะ
ขึ้นว่าคอนเสิร์ตเพลงอันนั้นบ่เพลงอันทายากอันนั้น
บ่พี่เบิ่นนี่ล่ะอยู่ทุกคนหลานอยู่นั่น
อ๋อ
เลยอันยังก่อนนะก็คิดว่ามันสิบ่นอนรับเนาะเพราะว่าเขาจะพามาเปิดงานล่ะก็ได้ง่วงแต่รับบ่ฮู้เรื่องเลยแหมรับตอนไหนก็บ่ฮู้
ตื่นมาจังโมงมัน
ตื่นมายังไอเอกอภิวัตเห็นเขาด่ากันในกลุ่มมาเอิญพี่หมอยเพิ่นว่ามึงบ่คืนตีว่าซั่นวะไอ้
รถยังครับรถอัน
พอแท่งคอยละตีว่าซั่นดอกใส่สุดใส่รองเท้าไอ้ใส่สุดแล้วแต่ว่าใส่รองเท้าเพิ่นว่าได้ฟังเปิดใจสแตนแล้วบ่ทันแล้วมันจบไปแล้วแหม่เออ
ทำใจ
แม่น
เป็นยังว่าได้เหรอ
แม่นซุ่มขับแต่พอ
ว่ายื้อดอก
คือมันคือจังแบบ
ได้เลยงามงามเนาะสวยงามมาก
คนงามเนาะพอที่ว่าจังได๋เนาะลูกพ่อ
นี่คือว่าพุทธรูปที่ก็จะเอาท่องไปแปะเลย
ทดสอบเบรก
อ๋อเหลื่อมๆเนาะเออเหลื่อม
เหลื่อม
ติดดีนะเกี่ยวสว่างติดดีเนาะ
เอารถมา
โอ้ยรถมาแล้วบัดนี้
แยกย้าย
สไลด์สไลด์
ว่าขี่มายังยำนี่ดอกคนกำลังใส่
คลื่นจักหน่อย มวนหลายอยู่ให้หน้าสถาน
มาละไปเกาะโซเฟียโอ้อันโซเฟียห้องไง
เอาเนี่ยมาติ เดี๋ยวผมโทรหาก่อน